มันหนักมากหนักขนาดนี้น่าจะสัก50ตำลึงได้มั้ง ถ้าใช้ไปหมดก็คงจะดีเถ้าแก่ถังไม่เป็นอะไรเรื่องโจรมันไม่เกี่ยวกับท่านอยู่แล้ว แสดงว่านายน้อยรู้อยู่แล้วว่าข้าถูกกล่าวหาอย่างผิดๆแต่ว่าโจรนั่นไม่ได้ยืนการว่าข้าเป็นคนสั่งเขาหรือขอรับ วันนั้นข้าขายน้ำตาลให้ท่านและท่านก็ส่งคนมาขโมยน้ำตาลในตอนกลางคืนแล้วก็ส่งคนมาที่ข้า แล้วก็ส่งคนที่ข้าเคยเห็นหน้ามาด้วย คิดว่าข้าจะดิสเครดิตงั้นหรือข้าไม่ทำหรอก สมแล้วที่ท่านเป็นนายน้อยตระกูลที่มีชื่อเสียงฉลาดหลักแหลมยิ่งนักท่านจะกลายเป็นคนยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนขอรับ มันแน่นอนอยู่แล้ว โชคดีที่เขาไม่ได้ส่งเจ้านั่นให้กับทางการไม่งั้นชื่อเสียงของร้านเราคงแย่และการมอบเงินขนาดใหญ่สองก้อนนี้ก็ไม่ใช่ความอยุติธรรม ต่อให้ส่งตัวให้กับทางการก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักจากมุมมองเชิงพาณิชย์วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดว่าแล้วว่าเจ้าอ้วนนี่ต้องเอาอะไรบางอย่างมาให้เราแน่ ว่าแต่ว่านายน้อยยังมีน้ำตาลทรายขาวขายอีกไหมขอรับ ไม่มีแล้ว อ้อ แต่ว่าเอ๊ะ ข้ามีวิธีที่ดีกว่านั้นในการสร้างความมั่งคั่ง อะไรหรือขอรับถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือข้ามีส่วนด้วย หือ หากเป็นธุรกิจที่ดีข้าสามารถออกเงินทุนทั้งหมดได้นะขอรับ นั่นมันไม่ใช่วิธีการทำงานของธุรกิจข้าไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกแม้ว่าข้าจะไม่ต้องลงทุนก็ตาม ไอเด็กคนนี้พูดอะไรโบราณค่ำคือ อย่าทำไม่อยากแล้วจากไปสิขอรับรีบพูดมาเถอะขอรับว่าธุรกิจคืออะไร ข้าวางแผนที่จะซื้อไหมดิบ ไหมดิบหรือขอรับ เอียงคอผิดหวัง35องศาก้มหัวผิดหวัง25องศาเอียงคอผิดหวัง45องศา ความผิดหวังหลายมุมมองนี้มันคืออะไรเนี่ย ข้าแนะนำให้นายน้อยเลิกล้มดีกว่าขอรับฟังข้านะ เหตุการณ์ปัจจุบันของต้าหมิงนับตั้งแต่กองทัพตระกูลฉีปราบปรามโจรสลัดญี่ปุ่นได้ ราชสำนักก็จัดตั้งกองเรือขนาดใหญ่และตั้งกฎการเดินทะเลที่เข้มงวด ซึ่งจะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เดินทางทะเลได้ ไหมดิบจึงสูญเสียการส่งออกไปต่างแดน และราคาไหมก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินธุรกิจนี้จึงทำไม่ได้ขอรับ พอราคาตกต่ำเท่านั้นที่เราจะสามารถซื้อในราคาที่ต่ำและขายในราคาสูงได้ หากท่านไม่อยากเป็นหุ้นส่วนงั้นข้าจะขอซื้อของข้าเอง ทำไมไอ้เจ้านี่ถึงมาทำธุรกิจนี้นะไม่สิปู่ของเขาเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงครัวเรือนแสดงว่าเขามีเครือข่ายขนาดใหญ่ ข้าขอถามหน่อยขอรับปู่ของนายน้อยทราบข่าวคราวจากราชสำนักล่วงหน้างั้นหรือ เจ้าไม่ใช่หุ้นส่วนทางธุรกิจข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าอีกต่อไปแล้ว งั้นเราแต่ละคนใช้เงินคนละ 2,000 ตำลึงแล้วกว้านซื้อไหมดิบด้วยกันไหมขอรับ ถ้าเขากล้าจ่าย 2,000 ตำลึงก็แสดงว่าเขามั่นใจว่าเขามีข้อมูลภายในที่จะทำธุรกิจนี้ ตกลงอีก3 วันค่อยมาหาข้า ง่ายแบบนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเล่นกับเจ้าด้วย ตกลงขอรับอีก3 วันเจอกัน ข้าคนนี้ก็ตรงไปตรงมาเช่นกันดังนั้นข้ายอมยกนิ้วให้เจ้า มีหลายสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง หากคิดทำการใหญ่อย่างเช่นการฟื้นฟูตระกูลเจ้า เราต้องมีหุ้นส่วนและพนักงาน พี่เก่าข้ามีเรื่องจะขอ ในวันข้างหน้าท่านสามารถช่วยข้าเต็มเวลาได้หรือไม่ ข้าจ้างไม่ขดไม่โกงแน่ ได้เลย ยอดเยี่ยมเลยขอรับ อ๋อ ภายนอกลูกดูโศกเศร้าแต่ภายในก็ภูมิใจ เขาเห็นด้วยอย่างง่ายดายจริงๆ ดูเหมือนว่าคุณชายเจ้าจะไม่ง่ายเลย คุณชายเจ้า ท่านพ่อเก่ามีอะไรงั้นหรือขอรับ ท่านต้องการคนแก่ไหม แม้ว่าข้าจะแก่แต่ความแข็งแกร่งของข้าก็ไม่ได้ไปกว่าชายหนุ่ม เรื่องแบกหามไม่มีปัญหาเลย ขอรับขอรับ วางลงก่อนเถอะ พ่อไม่เป็นไรนะขอรับ ข้าไม่เป็นอะไร ข้าวางแผนที่จะซื้อบ้านสุดโทรมที่ข้าเช่า ข้าจัดการให้ ข้าอยากได้เครื่องเรือนตกแต่งในบ้าน ได้เลยข้าจัดการให้ แต่สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือข้าต้องการซื้อหมึกสด2ตำลึง นายน้อยชอบกินหมึกอย่างนั้นเหรอ เงินทุน 2,000 ตำลึงที่จะลงทุนร่วมกับเหล่าทางนั้นขึ้นอยู่กับหมึก2ตำลึงนี้ ยังไงนะหรือ ข้ากลับมาแล้ว หิวจังเลยไปหาอะไรกินกันเถอะ หือพวกเจ้ากำลังเล่นอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย